สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียน
พวกเราเป็นนักเรียน
นักศึกษาแผนกวิชาประมง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ และพวกเรายังเป็นผู้ดำเนินโครงการปลาดุกปลอดภัย ผู้ผลิตมั่นใจ ผู้บริโภคปลอดโรคตามการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภคมกส เจ็ดสี่สามหก สองห้าหกสาม
ไปกันเลยค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสัตว์น้ำและการดำเนินงานโครงการว่าพวกเราทำอะไรไปบ้างแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
พวกเรามีสถานที่ในการเลี้ยงปลาในฟาร์มที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง และสถานที่ตั้งไม่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรม มีบ่อพักน้ำที่สามารถนำน้ำมาใช้ได้ตลอดทั้งปี
พวกเราซื้อพันธุ์ปลามาจากฟาร์มที่มีมาตรฐานจำนวน สองพันห้าร้อย ตัว ใช้อาหารสำเร็จรูปที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง และเก็บปัจจัยการผลิตอย่างถูกสุขลักษณะ พวกเราไม่ได้ใช้สารเคมีหรือยาค่ะ พวกเราปล่อยปลาลงเลี้ยงจำนวน สองพันห้าร้อย ตัว ในวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก ในระหว่างการเลี้ยงมีการวิเคราะห์คุณภาพน้ำ การสังเกตคุณภาพสัตว์น้ำ
ในส่วนของสุขาลักษณะภายในฟาร์ม เรามีสุขาภายในฟาร์ม สอง จุด ทั้ง สอง จุดอยู่ห่างจากบ่อเลี้ยงไม่น้อยกว่า สิบ เมตร และมีถังขยะภายในฟาร์ม เพียงพอสำหรับการใช้ และไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนของพาหะนำโรคค่ะ
เราทำการสุ่มได้ เก้า ตัวต่อกิโลกรัม และได้วางแผนในการจับสัตว์น้ำในวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยพวกเราคาดการณ์ว่าจะได้ปลาดุกในบ่อ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
และวางแผนจะขายปลาให้กับโรงอาหารปฏิรูป สองร้อย กิโลกรัม ส่วนที่เหลือจะทำการเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวจำหน่ายค่ะ และนี่คือการดำเนินโครงการปลาดุกปลอดภัยผู้ผลิตมั่นใจผู้บริโภคปลอดโรคตามการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการบริโภคมกส เจ็ดสี่สามหก สองห้าหกสาม ของพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ